เรียน กองทัพไทยนะครับ อาจจะเป็นคลิปที่ ไม่ทราบท่านจะได้ดูหรือเปล่านะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ชาวบ้าน ที่โดยปกติชาวบ้านไม่สามารถ ทำคลิป หรือทำหนังสือ ถึงระดับกองทัพไทยได้นะครับถึงทำไปก็ กองทัพไทยก็ไม่สนใจนะไม่อยู่ในสายตา นะเพราะเป็นแค่ชาวบ้าน แต่ทีนี้ผมไม่ใช่ชาวบ้าน ปกติธรรมดานะ เป็นชาวบ้านที่มีปัญญา มีปัญญานะฮะ ในระดับโสดาบันธิปไตย นะครับ เหตุที่ต้องพูดบอกว่า ตัวเองมีฐานะหรือมี ลำดับอยู่แค่ไหนนะจำเป็นต้องบอกเพราะว่า กองทัพไทยไม่ไม่คุยกับประชาชน นะแต่ทีนี้ไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องของชาติ เรื่องของอำนาจอธิปไตยด้วย เรื่องทั้งสี่ที่กองทัพไทย ต้องดูแลนะฮะก็คือเรื่องชาติเรื่องศาสนาเรื่องพระมหากษัตริย์แล้วก็ประชาชน การที่จะดูแลทั้งสี่ให้ แข็งแกร่งแข็งแรงยิ่งใหญ่ตามเจตนารมณ์ของ กองทัพไทยนั้นนะ ก็จะต้องมี อำนาจนะไปดูแลนะ ไปดูแลนะฮะไม่ใช่ไปต่อสู้นะฮะถ้าต่อสู้กองทัพไทย มีอาวุธอยู่แล้วนะฮะอันนั้นเป็นเรื่องที่ ขั้นสุดท้ายต้องลงไม้ลงมือต่อสู้ปกป้องพิทักษ์ แต่การที่ทำนุบำรุงแล้วก็ ส่งเสริมหรือชี้ทางหรือเป็นการอัปเดตยกระดับเนี่ย มันก็อยู่ใน ในงานของกองทัพไทยที่ต้อง สนับสนุนส่งเสริมอัปเดตยกระดับ พูดง่ายงานทำนุบำรุงอะ งานทำนุบำรุง ส่งเสริม อัปเดตยกระดับพัฒนาหรือวิวัฒนาการ อะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นความก้าวล้ำก้าวหน้า ซึ่ง กองทัพไทยก็ต้องทำอยู่แล้ว เพื่อมัน ก้าวล้ำก้าวหน้าทันสมัยทันยุคไม่ตกยุคตกเทรนให้เสียหน้ากองทัพไทยที่ดูแลสี่อันนี้แต่ ดูแลไม่ได้เรื่องอย่างเงี้ยนะกองทัพไทยจะจะทำอย่างไร เพราะนั้นเรื่องที่ผมพูดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่กองทัพไทยรับผิดชอบดูแลอยู่แล้ว แต่ทีนี้ ไอ้ที่ดูแลรับผิดชอบดูแลเนี่ย มันเป็นการดูแลที่เหมือนเพิกเฉยอะ ไม่ได้ใยดีไม่ได้สนอกสนใจไม่ได้รู้สึกรู้สา เพียงแต่ดูแล ห่างๆนั่นเอง เพราะทุกคนมีเงินเดือน ก็ทำไปตามหน้าที่อย่างนั้นแหละ นะอันเนี้ยแต่ทีนี้สิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ย มันเป็นความก้าวล้ำก้าวหน้า มันเป็นมาตรฐานใหม่ด้วย เป็นทั้งก้าวล้ำก้าวหน้าและเป็นมาตรฐานใหม่ มาตรฐานใหม่ทั้งของประเทศไทยแล้วก็ของโลก นั่นหมายว่ามันมีผลกระทบ ในระดับ ชาติและระดับโลกเลย ที่กองทัพไทย ต้องฟังพึงต้องฟัง ถึงแม้ว่าคนพูดจะเป็นชาวบ้านก็ต้องฟัง เพราะผมบอกแล้วก็ออกตัวแจ้งให้ทราบเลยผมไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา แต่เป็นชาวบ้าน อ่ะ หรือเรียกว่าปราชญ์ชาวบ้านก็ได้ ปราชญ์ชาวบ้าน พัฒนาตัวเอง ไปในด้าน นักอนาคตศาสตร์นักอนาคตศาสตร์ไปเป็นนักอนาคตศาสตร์เลย เป็นนักอนาคตศาสตร์ที่จะทำให้สี่ภารกิจที่ทหารดูแลอยู่นั่นนะก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย กับประชาชนเนี่ย มันถูกอัปเดตยกระดับขึ้นไปอีก อีกชั้นหนึ่งไปเป็นไปเป็นระดับแนวหน้า ชั้นก้าวหน้าแล้วก็แนวหน้าแล้วเป็นต้นแบบโลกอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ย กองทัพไทยจะเพิกเฉยไม่ได้แล้วครับ แล้วผมก็ ไม่พูดก็ไม่ได้ก็ต้องพูดถึงผู้รับผิดชอบก็คือกองทัพไทยนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้น จึงทำคลิปขึ้นมานะ ทำคลิปขึ้นมาทำหนังสือไปก็ ก็ทำคลิปทำหนังสือนั่นแหละครับนะ เพื่อที่จะ อธิบายกันหน่อยขออธิบายเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ใหม่ทั้งกองทัพไทยก็ไม่เคยเจอเคยเจอที่ชาวบ้านคิดอะไรที่มันก้าวล้ำก้าวหน้าแล้วยุคนี้มันมันมันยุคใหม่มันไม่ใช่ยุคสมัยโบราณ สมัยโบราณในชาวบ้านคือชาวบ้านเนี่ย คิดได้อะไรก็ก็แค่นั้นเอง แต่ยุคนี้ มันเป็นยุคสมัยใหม่มันเป็นยุค เอ ไอ อ่ะ เป็นยุคที่เรียกว่า มาตรฐานเก่าใช้ไม่ได้ความคิดเก่าชุดความคิดเก่าของทหารที่มีทัศนคติที่มีต่อชาวบ้านก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน มันกลายเป็นชาวบ้านนี่ก้าวล้ำก้าวหน้าว่ะ ชาวบ้านเกิดความก้าวล้ำก้าวหน้าทำอย่างไรชาวบ้านเกิดมีองค์ความรู้สูงสูงกว่ากองทัพไทยอย่างเงี้ยจะทำยังไง อันเนี้ยนี่คือคำถามแล้วเพราะนั้นกองทัพไทยก็จะต้องปรับเนื้อปรับตัวแล้วเอ้ยชาวบ้านเขารู้มากกว่ารู้เยอะรู้แยะ รู้ด้วยว่ากองทัพไทยดูแลสี่อย่างนี้ ยังน้อยไป ยังน้อยไปควรจะต้องปรับเพราะว่ามันจะต้องยกระดับอัปเกรดประเทศใหม่หมดเลยเพราะฉะนั้นไอ้เสียเนี่ยมันก็ต้องถูกปรับอัปเกรดไปด้วย ทหารก็ต้องดูต้องมารับผิดชอบต้องฟังโดยปริยายต้องฟังเออต้องฟังประชาชนโดยปริยายนั่นเองจากที่ไม่เคย ฟังไม่เคยสนใจประชาชนนะก็กลายเป็น ต้องมาฟังแล้วประชาชนจะพูดอะไรเรื่องอะไรเสนออะไร ครับ ทีนี้ เวลาจะเสนอไปเนี่ย ก็ต้องบอกตำแหน่งฐานะไว้ด้วย เพราะไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา นะเป็นโสดาบันทิปไตย โสดาบันทิปไตยคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะพาประชาชนเนี่ยปกครองประเทศเองแล้ว เพราะนั้นมันเป็นเรื่องใหม่เรื่องของชาติที่ทหารดูแลอยู่ชาติ ไม่ใช่เป็นแค่รั้วของชาติ แต่เป็นชาติที่จะยกระดับไปเป็นชาติมหาอำนาจ ตามลิขิต เอาสรุปง่ายๆสรุปเพื่อความเข้าใจง่าย ก็คืองานผมนี่เป็นงานทำตามลิขิตชาติ ลิขิตชาติชาติมีลิขิตฮะที่จะต้องเป็นชาติมหาอำนาจ ในยุค เอ ไอ เนี่ยซึ่ง ต่อจากยุครสิบก็เป็นยุค ไทยมหารัฐเป็นรัฐใหญ่แล้ว ไทยมหารัฐนี่รัฐใหญ่แล้วถือว่าเริ่มเป็นชาติมหาอำนาจแล้วแล้วยุครสิบสองเป็นจักรพรรดิราชนี่โอ้โหใหญ่เลย แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นมันจะต้องมีการวางรากฐานจะต้องวางแต่รสิบเพราะรสิบเป็นชื่อยุคติดตั้งของใหม่ไงไอ้ของใหม่นี่จะส่งผลให้เกิดเป็นชาติมหาอำนาจและเป็นจักรพรรดิราชสาม สามรัชกาลเนี่ย เนี่ยแหละงานงานของผมเป็นแบบนี้ เป็นงานถอดรหัสลิขิตของประเทศ สร้างเป็นวิสัยทัศน์ ที่ก้าวหน้าก้าวล้ำที่กองทัพไทยจะต้อง ต้อง action ต้องตอบสนองต้องสนับสนุนต้องส่งเสริมเพราะทหารดูแลสี่อย่าง ไอ้สี่อย่างนี่แหละเป็นงานที่ผมมาทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลง อัปเดตกันใหม่หมด ชาติก็ต้องอัปเดตเป็นชาติมหาอำนาจ ศาสนาก็เป็นศาสนาพุทธแบบใหม่เป็นพุทธนิกายคอสมิกเป็นอย่างไรไปเดี๋ยวจะอธิบาย นะกษัตริย์ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ไม่ใช่ไม่มีมีแต่เป็น แบบที่ถูกเป็นปรเมตยาสิทธิราชไม่ใช่เป็นอย่างที่ทำทุกวันเนี่ยเป็นราชาธิ ไม่ใช่ไม่ใช่ราชาธิปไตยต้องเป็นปรเมตยาสิทธิราชพอเราออกจากสมบูรณาสิทธิราชต้องมาเป็นปรเมตยาสิทธิราชเท่านั้นที่ถูกต้องที่จะเป็นประเทศจริงนะ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ต้องปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างแล้ว หมวดหนึ่งในรัฐธรรมนูญนั้นต้องปรับแก้ฮะปรับแก้นะ นะ หมวดสองไม่ไม่ได้แต่แต่หมวดหนึ่งปรับแก้นะ อัปเดตที่มันดีขึ้นอ่ะนะอัปเดตให้มันดีขึ้นเป็นแบบนี้นะฮะ อ่า เมื่อ แจ้งให้ทราบแล้วทหารก็ต้อง สงสัยแล้วมันคืออะไรนะทีนี้มาอันที่สี่คือประชาชนประชาชนก็ถูกปรับเหมือนกัน เป็นโสดาบันธิปไตยทั้งประเทศ นี่แหละครับ หนึ่ง ชาติถูกปรับอัปเดตเป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรม คือมีบทบาทต่อโลกแล้วก็ทำการเมืองโลกด้วยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยทหารที่ต้องมา สนับสนุนส่งเสริมต้องมาดูแล้วว่า เฮ้ยชาวบ้านเขามีความคิดอะไรเขาจะยกระดับชาติเป็นแบบไหนอย่างไร นะ อ่า เป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรมและไปถือดุลที่สามของโลกดุลที่สามของโลก แล้วกองทัพไทยก็ใหญ่กว่าเดิมอีก กองทัพไทยใหญ่กว่าเดิมนะเพราะมันจะรวมลาวกับเขมรพม่า แล้วกองทัพไทยต้องดูแลทั้งทหารของลาวกับเขมรพม่าซึ่งท่านฟังแล้วจะบอกว่าเอ้ยเพ้อเจ้อไร้สาระเป็นไปไม่ได้ไอ้นี่แหละครับ ผมต้องบอกท่านไว้ก่อนบอกไว้ก่อนนะครับว่า อะไรที่ท่านคิดในโลกใบนี้มันไม่มีอีกแล้วมันไม่อยู่อีกแล้วมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แต่ท่านต้องเปิดอ้ารับความคิดใหม่ รับความคิดใหม่สิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้มันเป็นไปได้ทั้งนั้นเลย นะและนี่ผมตามลิขิตประเทศ ประเทศไทยต้องเป็นประเทศไทยมหารัฐรัฐใหญ่ เพราะนั้นรวมลาวกับเขมรพม่าเนี่ย มันอยู่ในวิสัยทัศน์ที่ผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นกองทัพไทยก็ต้องมาดูแลกองทัพใหม่ โดยเฉพาะพม่าตอนนี้มีปัญหาอยู่ เพราะฉะนั้นบทบาทประเทศไทยต่อพม่าจะเป็นอย่างไรเพราะจะไปรอ รออเมริกาแก้ไม่ได้กอจีนแก้ก็ไม่ได้ ชาติใหญ่ๆเข้าไปแก้พม่าไม่ได้ครับ ประเทศไทยที่ติดอยู่นี่ต่างหากเป็นประเทศที่ต้องแก้จึงถูกต้อง จึงถูกต้องเข้าใจไหมกองทัพไทยจึงถูกต้อง ไม่ใช่ไปรอเขมรลอยไอ้ ตัวใหญ่มันไม่มีทาง เข้าใจนะนะเพราะในประเทศไทยอยู่ติดนี่เราต้องทำนี่แหละครับ ลาวเขมรพม่าติดประเทศไทย แล้วรวมเป็นชาวพุทธ ใหม่อันนั้นผมไม่อธิบายในตรงนั้น แต่ที่แจ้งให้ทราบว่านี่คือชาติไง เราจะเป็นชาติไทยมหาอำนาจต้องจัดการเพื่อนบ้านจัดการตรงนี้ก่อน ทำได้ไหมทำเป็นรัฐใหญ่อย่างเงี้ยไทยมหารัฐ รัฐใหญ่นะครับ รวมลาวเขมรพม่า นะ จะรวมได้อย่างไรมันมีคลิปที่ผมอธิบายแต่ผมแจ้งให้ทราบว่านี่คือเรื่องที่ผมทำ เรื่องมาติดต่อไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะครับเป็นเรื่องบทบาทของประเทศไทยที่จะต้องเป็นชาติมหาอำนาจในยุค เอ ไอ ในยุค เอ ไอ ที่ step ต่อไปเนี่ยอนาคตต่อไปผมเป็นนักอนาคตศาสตร์ step ต่อไปแล้วเป็นนักอนาคตศาสตร์ที่มา เรียกเขาเรียกเรียกว่านักอนาคตปฏิวัติมันเป็นศัพท์ใหม่ที่ท่านไม่เคยได้ยินหรอก นักอนาคตปฏิวัติหมายว่า นักอนาคตเนี่ยจะประกาศประกาศเลยประกาศ action plan อ่ะมันเป็น step ต่อไปมันเป็นอนาคตที่รออยู่ข้างหน้าจ่ออยู่ข้างหน้าแล้วต้องไปเป็น ต้องไปเป็น แต่ถ้าเราไม่เป็นเราเสียของเสียประโยชน์เสียโอกาสพลาดไปซึ่งประเทศไทยถนัดมากในการเสียโอกาสเสียพลาดอะไรเนี่ยในประเทศไทยถนัดถนัดไม่รู้จะทำไมจะต้อง ให้มันเสียของแล้วมานั่ง เสียดายแล้วก็ทำทีหลังพอทำได้มาคุยไม่ต้อง เลิกได้แล้วนะแล้วต่อไปนี้ประเทศไทยจะเป็นชาตินำโลกนะไม่ใช่เป็นชาติตามโลก ทหารก็จะต้องคิดใหม่แล้วเนี่ย นี่แค่เรื่องของชาตินะทหารต้องคิดใหม่แล้วโอ้ยประเทศไทยต้องเป็นประเทศไปถือดุลที่สามของโลกประเทศมหาอำนาจ หรือดุลที่สามโลกเป็นเรื่องใหญ่ แล้วเป็นชาตินำโลกอ่ะไม่ใช่เรื่องไม่ตามทุกวันนี้เราตามมาตั้งนานแล้วบัดนี้มันจะเปลี่ยนบทบาทใหม่ ชาวบ้านนี่เราจะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศ มหาอำนาจของโลกเป็นประเทศนำโลกไม่ใช่มาตามโลกเราตามมานานแล้ว เราต้องนำ แล้วก็นำในภูมิภาคเรา นี่คือบทบาทระดับชาติ นะแล้วมันต้องเปลี่ยนเป็นระบบระบอบการปกครองใหม่ อันนี้ทหารก็ต้องมา ดูแลแล้วมันส่วนที่นี่เปลี่ยนระบบระบอบก็คือยังมีสถาบันกษัตริย์เหมือนเดิมแต่สถาบันกษัตริย์ถูกอัปเดตไปเป็นปรมาจารย์สิทธิราช นะสูงขึ้นดีขึ้น กระชับดีขึ้นกว่าเดิมพูดง่ายอัปเดตดีกว่าเดิมทั้งกษัตริย์ทั้ง ศาสนาทั้งประเทศทั้งประชาชนก็อัปเดตเป็นโสดาบันธิปไตยกันหมดปกครองประเทศเองไม่มีรัฐบาลรัฐบาล ไม่มีการเลือกตั้งไม่มีสสไม่มีพรรคการเมืองไม่มีรัฐบาล นี่แหละคือเรื่องใหม่ที่ผม มาต้อง พูด กับกองทัพไทยให้กองทัพไทยนี่แหละครับทำไมต้องมาพูดที่กองทัพไทยก็เพราะกองทัพไทย เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับอำนาจอธิปไตยเพราะทุกอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงใหม่หมดมันอยู่ที่อำนาจอธิปไตยจึงจะเปลี่ยนได้ และผู้ที่ใช้อำนาจอธิปไตยมีอยู่สามกลุ่มสามคนสามคณะสามสถาบัน พูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านกันนะแบบกันเองนะก็คือว่ามีกษัตริย์มีกองทัพไทยมีประชาชนมีแค่สามคนนั่นเองเนี่ยสามคน สามคนนี่แหละครับที่ใช้อำนาจอธิปไตยนะกษัตริย์ไม่ได้ใช้ ก็จะมาอยู่ที่ประชาชน ถ้าประชาชนไม่ได้ใช้ทหารก็มาใช้เพราะทหารมีอาวุธไงแต่ทหารจะใช้ก็ตอนมีเหตุจำเป็นจึงจะใช้เออไม่มีเหตุจำเป็นทหารก็ไม่เอาอาวุธมาใช้ เหตุจำเป็นก็มาจากไอ้พวกพรรคการเมืองนั่นแหละครับ พวกพรรคการเมืองมันเล่นเกมการเมืองจนเละเทะพอเล่นเละเทะทหารก็ต้องมารัฐประหาร ก็เป็นหน้าที่ของทหารต้องมาเวลาทำรัฐประหารนั่นถูกต้องนะครับที่นี่รับรองยืนยันทหารการทำรัฐประหารถูกต้องแต่พวกพรรคการเมืองบอกไม่ถูกต้องก็เพราะว่าเขาเสียผลประโยชน์เพราะว่าถ้าทหารมาแล้วเป็นตาอยู่เอาไปกินไง เอาไปกินเสร็จแล้วพวกพรรคการเมืองก็ไม่ได้กินก็เลยโกรธก็เลยป้ายสีให้จริงๆแล้วการทำรัฐประหารถูกต้องตามหลักวิชาเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปอื่น มีฮะ แล้วกษัตริย์จะต้องเป็นผู้แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ ให้รัฐสภาไปแต่งตั้งมันเพี้ยนกันหมดประเทศไทยมันเพี้ยนหมดตั้งหลักมาผิด ทหารต้องรู้นะครับประเทศไทยมันตั้งหลักมาผิดตั้งแต่คณราษฎรตั้งแต่ล้มรเจ็ดตั้งหลักประเทศผิด ผิดมาตลอดเลยแล้วก็เราอยู่ในสิ่งที่ผิดมาถึงเก้าสิบปีมันถึงเวลาต้องทิ้งเลยเพราะว่าเข้าสู่ยุครอสิบแล้ว เป็นยุครอสิบจริงๆที่จะต้องทิ้งเพราะยุครอสิบ ชื่อยุคเขาบอกอยู่แล้วสกาวิไลก็คือติดตั้งของใหม่ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุสกาวิไลของเก่าต้องทิ้งหมด ของใหม่ต้องติดตั้งไปหมดติดตั้งของใหม่เพื่อของใหม่ออกฤทธิ์ออกเดชส่งผลเป็นยุคไทยมหารัฐจะเป็นไทยมหารัฐเลยก็ต้องว่าติดตั้งของใหม่ นะแล้วติดตั้งไปเนี่ยสิบปี ช่วงช่วงเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนถ่ายสองปี ไอไอไอของใหม่ที่ติดตั้งไปเนี่ยสองสมัยสมัยละสี่ปีก็เป็นแปดปี นะแปดปีรวมกับสองก็เป็นสิบสิบปีนี่แหละจริงๆเป็นศรีวิไล ไม่ใช่อยู่เป็นศรีวิไลก่อนจะชาติจะเป็นศรีวิไลในยุคสมัยเราสิบจะต้องผ่านช่วงสกาววิไลก่อนช่วงสกาววิไลคือช่วงติดตั้งของใหม่มาตรฐานใหม่ที่ผมนำเสนอแหละ ซึ่งมาตรฐานใหม่นี้เรียกว่าสี่พิหลักไทยที่เราจะประกาศต่อเวทีโลก อันนี้แหละครับสี่พิหลักเนี่ยคนไทยประเทศไทยจะประกาศต่อเวทีโลกทำการเมืองโลก ผมจึงติดต่อมาที่ทหารกองทัพไทยเพราะว่าเกี่ยวกับอำนาจสามดุลเพราะจะเปลี่ยนแปลงทำอะไรได้เนี่ยในระดับเปลี่ยนประเทศเปลี่ยนโครงสร้างประเทศเปลี่ยนระบบระบอบเปลี่ยนมาตรฐานเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนประเทศไทยทิ้งประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยมันต้องใช้อำนาจสามดุลอำนาจสามดุลก็คือ อำนาจที่ ประชาชนมีและประชาชนจะมอบให้ ตอนนี้ต้องเคารพเพลงชาติแล้วนะครับ เอาละ ก็ต้องเคารพเพลงชาติแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายคลิปต่อไปหวังว่ากองทัพไทยคง ไม่มองเป็นเรื่องไร้สาระนะครับ